สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องอ้ายชัด วัยรุ่นทำกิน ชาแนล เช่นเคยครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูผัดกะเพราไข่ดาวครับผม มาก่อนจะกินเฮากะเตรียมหาข้าวหาน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนนะครับผม เป็นความเชื่อครับผม ส่วนบุคคลนะครับ มาเด้อ มากินข้าวกับลูกกับหลานครับผม เวลาลูกหลานไปหาซื้อของเก่ากะขอให้โชคให้หมาน ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผม ขอให้มันหมานนะเด้อ <coughs> คุ้มครองลูกหลานไปตลอดรอดฝั่ง ไปใดมาใดกะขับขี่ปลอดภัยนะครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับผม มื้อนี้ชัดกะคัดของถอดอยู่บ้านนะครับผม แล้วแล้ว เตรียมที่จะเอาไปขายมื้ออื่นครับผม มามามา กินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวแซ่บๆหอมๆครับผม หอมหอมพี่น้อง ไข่ดาวใหม่ๆฮ้อนๆ หอมบักพริกขั่วครับ มาเด้อ <coughs> แซ่บๆนำกันกับอ้ายชัดครับผม มาเด้อ มาเด้อ หาข้าวหาน้ำมากินกับอ้ายชัดผม เมนูง่ายๆครับ สั้นกระชับฉับไวเนาะ คือกะเพราไข่ดาว เมื่อที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามารับชมกะ หาข้าวหาน้ำมากินกับอ้ายชัดเด้อ กะเพราไข่ดาวครับผม รสชาติหอมกระเทียม ตามไปด้วยกะเพรากรอบๆ พริกขั่วหอมๆ ไข่ดาวกับกรอบๆ เข้ากันแซ่บขนาดพี่น้อง <coughs> บรรยากาศยามแลงดีดีครับพี่น้อง ฝนบ่ตกมา3มื้อนี่ ฟ้าเปิดให้จัดได้ไปหาของเก่า บ่ตากฝนพี่น้อง มื้อนี้ก็คัดของเบิดมื้อ เลยมาเฮ็ด กับข้าวกับน้ำ ผัดกะเพราไข่ดาวมากิน ฝากพี่ตอนน้องนะครับผม แซ่บๆนำกัน เอาแซ่บกันครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นสีเอาเอา ลมบ่มีเลย ฮ้อนเอาแฮง เอากินส่ำนี้ก่อนครับผม ย่านเวลามันหลายไปเนาะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมก็บ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้เนาะ ย่านพี่น้องเฮาเบื่อรำคาญ ย่านเบิ่งบ่จบเนาะ เดี๋ยวนี้ไว้จะไปกินต่อหลังไมค์นะครับพี่น้อง บรรยากาศป่ามัน ป่ายูคาหลังบ้านอ้ายชัดเนาะครับผม จะมาบอกว่าอ้ายชัดนี่เป็นคนฉะเชิงเทราครับผม เป็นคนฉะเชิงเทรา เกิดอยู่ฉะเชิงเทรา แต่กะเว้าลาวเว้าอีสานครับผม เป็นคนอีสานครับ อยู่บ้านนายาวครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผมพี่น้อง อยากฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินชาแนล ช่องน้อยๆนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ดีครับผม ที่เข้ามารับชมเบิ่งอ้ายชัดกินผัดกะเพราไข่ดาวกรอบๆหอมๆใหม่ๆฮ้อนๆ แซ่บอีหลีครับผม เอามาฝากพี่ตาน้องมื้อนี้นะครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ